ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอีกอนาคตแม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้เป็นทายาทของนครหลวงนะครับ แม่เป็นเหล่าเก่าอุบลนะครับ สูง 145 นะครับ ตอนนี้ตัวเมียนะครับ น้องเพศเมียอายุ 15-16 เดือนนะครับ มากับความสูง 135 นะครับ นี่ฮะ สวยๆนะครับ อายุยังเด็กนะครับ อนาคตแม่พันธุ์กระดูกใหญ่ๆนะครับ เนื้อหนังดีมากครับตัวนี้ครับ เนี่ย หมุนเลยครับ หมุนเลย หมุนเลย น้องยังไม่ได้ฝึกนะครับ มันก็จะยังไม่ค่อยเป็นอันนี้เท่าไหร่นะครับ นี่ฮะ ดูครับ เนื้อหนังครับ ท้ายสวยนะครับ เอาเดินเลยครับ เดินเลย หน้าสวยมากนะครับตัวนี้ หน้าสวยมาก ก็จะแดดแดดร้อนๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับ พอครับ พอ พอ จอดเลย แข้งขาครับ เล็บใหญ่ๆครับ หน้าตาครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ราคาไม่แรงครับ โอเคครับ